อุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง Long non-tooth forceps สอง Uterine sound สาม Cervical dilator ขนาดต่างๆ สี่ Curette ขนาดต่างๆ ห้า Tenaculum หก Sponge holding forceps เจ็ด Bivalve vaginal speculum แปด อุปกรณ์สำหรับทำ Paracervical block
ขั้นตอนแรก ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก ปูผ้าปราศจากเชื้อให้เหลือช่องว่างบริเวณที่จะทำหัตถการ ตรวจภายในเพื่อประเมินขนาดและตำแหน่งของมดลูก ถ่างขยายช่องคลอดด้วย Bivalve Speculum และทำความสะอาดบริเวณช่องคลอดและปากมดลูกด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
กรณีที่ไม่มีวิสัญญีแพทย์ ให้ทำ Paracervical block ใช้ tenaculum จับ anterior lip หรือ posterior lip ของปากมดลูก ขึ้นอยู่กับ position ของมดลูก ดึงและโยกไปด้านข้าง ฉีด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ lidocaine without epinephrine ข้างปากมดลูกที่ตำแหน่ง สาม และ เก้า นาฬิกา ข้างละ ห้า มิลลิลิตร กรณีทำ fractional curette ต้องทำ endocervical curette ก่อนวัดความลึกโพรงมดลูกตามขั้นตอนดังนี้ ใส่ผ้าก๊อซสำหรับเก็บชิ้นเนื้อเข้าไปในช่องคลอดบริเวณ posterior fornix ใช้ endocervical curette ขูดใน endocervical canal ตั้งแต่ internal ถึง external os โดยขูดให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา วัดความลึกโพรงมดลูก จับด้าน uterine sound อยู่ระหว่างนิ้วหัวแม่มือและนิ้วทั้งสี่ที่เหลือ โดยให้นิ้วหัวแม่มือวางบนด้ามเพื่อควบคุมทิศทางของ uterine sound วัดความลึกของโพรงมดลูกเป็นเซนติเมตร กรณีรูปากมดลูกมีขนาดเล็ก ต้องทำการถ่างขยายปากมดลูก โดยจับ cervical dilator ขนาดที่พอคับ cervical canal ในลักษณะจับปากกา หรือจับเช่นเดียวกับการจับ uterine sound สอด cervical dilator ผ่าน cervical canal ให้พ้น internal os แล้วคาไว้ชั่วครู่ ดึง cervical dilator ออก ทำซ้ำเดิม โดยค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเบอร์โตขึ้น เพื่อขยายปากมดลูก จนมีขนาดใกล้เคียงกับ curette ส่วนมากจะทำการขยายจนถึงขนาด แปดถึงสิบสอง มิลลิเมตร การขูดมดลูก ใส่ผ้าก๊อซสำหรับเก็บชิ้นเนื้อเข้าไปในช่องคลอดบริเวณ posterior fornix สอด uterine curette ที่มีขนาดโตที่สุดที่จะผ่านปากมดลูกได้เข้าไปตามทิศทางของโพรงมดลูก เข้าไปจนถึงยอดโพรงมดลูก ขูดจากบนลงล่าง บิดข้อมือทิศทางตามหรือทวนเข็มนาฬิกาจนครบ สามร้อยหกสิบ องศา คีบผ้าก๊อซพร้อมชิ้นเนื้อออก และใช้ forceps เข้าไปคีบชิ้นเนื้อที่เหลือ และเก็บรวบรวมชิ้นเนื้อส่งตรวจทางพยาธิวิทยา ปลด tenaculum ออกจากปากมดลูก ถ้ามีเลือดออกให้กดไว้ด้วยผ้าก๊อซเป็นเวลานานประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หรือจนกว่าเลือดจะหยุด เช็ดเลือดที่เหลือออกจากปากมดลูกและช่องคลอด ถอด bivalve speculum ออกจากช่องคลอด เช็ดเลือดที่เหลือออกช่องคลอดและปากช่องคลอด คีบชิ้นเนื้อออกจากผ้าก๊อซใส่ถุงพลาสติกหรือขวดบรรจุน้ำยาฟอร์มาลิน ปริมาณพอท่วมชิ้นเนื้อ ติดป้ายระบุชื่อสกุล เอช เอ็น และที่มาของชิ้นเนื้อไว้ให้ชัดเจน ในกรณีที่ทำการขูด fractional curette ต้องแยกส่งชิ้นเนื้อที่ได้จากการขูดบริเวณ endocervical canal และชิ้นเนื้อที่ได้จากโพรงมดลูก เขียนใบส่งตรวจชิ้นเนื้อ โดยเขียนประวัติ ผลการตรวจร่างกาย ผลการตรวจเพิ่มเติมทางรังสีวินิจฉัย รวมถึงผลการสืบค้นอื่น ๆ ที่จำเป็นให้ครบถ้วน
การให้คำแนะนำผู้ป่วยหลังการทำหัตถการ หนึ่ง ห้ามสอดล้างช่องคลอด ใส่ผ้าอนามัยแบบสอด หรือมีเพศสัมพันธ์ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย สอง สัปดาห์ สอง ในกรณีที่มีอาการดังต่อไปนี้ให้กลับมาพบแพทย์ ได้แก่ มีเลือดออกมาก มีตกขาวมีกลิ่น มีอาการปวดท้องน้อย และมีไข้ สาม ให้มาฟังผลทางพยาธิวิทยาตามวันและเวลาที่แพทย์นัด